หนังสือกรรมทีปนี แจกแจงถึงประเภทแห่งกรรม ผลแห่งกรรม และการเผาผลาญทำลายล้างกรรมอย่างอุกฤษ รจนาโดยพระพรหมโมลี วิลาศ ญาณวโร ปเรียนธรรม9ประโยค วิปัสสนา พุทธศาสนิกชนทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นบรรพชิต คือพระภิกษุสามเณร หรือไม่ว่าจะเป็นคฤหัสถ์หญิงชายซึ่งเกิดมาในชาตินี้ ได้เป็นผู้มีโชคดี โดยเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระบวรพุทธศาสนา และมีดวงปัญญาแจ่มใส เล็งเห็นทุกขภัยในวัฏสงสาร ซึ่งมีการเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างไม่มีวันสิ้นสุดตามอำนาจแห่งกรรม ปรารถนาที่จักบำเพ็ญธรรม อันเป็นการปฏิบัติตามพระโอวาทานุสาสนีโดยตรง มีเจตจำนงใคร่จักทำลายเผาผลาญกรรมที่เป็นตัวการ พาให้เกิดและหลงอยู่ในภูมิต่างๆ ให้มอดไหม้สูญสิ้นออกไปจากสันดานแห่งตน จึงเริ่มต้นแสวงหาไฟวิเศษ กล่าวคือพระอริยธรรม โดยการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานด้วยความพยายามเป็นนักหนา ทำตนให้สมกับคำที่ท่านพระอรรถกถาจารย์กล่าวไว้ว่า พระโยคาวจร คือผู้ที่เจริญวิปัสสนากรรมฐาน ย่อมเปรียบเป็นเสมือนเช่นบุรุษเริ่มทำการเผาผลาญเมล็ดพืชทั้งหลาย ด้วยความพยายามเป็นอย่างยิ่ง ดังนี้แล้ว และเมื่อปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานโดยยึดเอาขันธ์หรือรูปนามเป็นอารมณ์ พยายามบำเพ็ญไปตามวิธีการที่ท่านวิปัสสนาจารย์แนะนำด้วยดี จนอินทรีย์ทั้งห้า คือ สัทธินทรีย์ 1 วิริยินทรีย์ 1 สตินทรีย์ 1 สมาธินทรีย์ 1 ปัญญินทรีย์ 1 พูดเป็นไทยว่า ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา ถึงความสม่ำเสมอได้ส่วนสมดุลกันเป็นอันดีแล้ว สภาวะแห่งวิปัสสนาญาณก็จักอุบัติขึ้นในสันดานเรื่อยๆไป ในที่สุดท่านผู้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนั้น ก็จะมีโอกาสได้ไฟวิเศษ กล่าวคือพระอริยมรรคญาณมาเผาผลาญกรรมแห่งตนสมตามความปรารถนา โดยการได้บรรลุพระอริยมรรคญาณเป็นขั้นๆไปตามลำดับ ดังต่อไปนี้ 1. พระโสตาปัตติมัคคญาณ ซึ่งเปรียบเป็นเสมือนเช่นไฟวิเศษสำหรับเผาผลาญกรรมให้สูญสิ้นไปจากขันธสันดานดวงที่หนึ่ง 2. พระสกิทาคามิมัคคญาณ ซึ่งเปรียบเป็นเสมือนเช่นไฟวิเศษสำหรับเผาผลาญกรรมให้สูญสิ้นไปจากขันธสันดานดวงที่สอง 3. พระอนาคามิมัคคญาณ ซึ่งเปรียบเป็นเสมือนเช่นไฟวิเศษสำหรับเผาผลาญกรรมให้สูญสิ้นไปจากขันธสันดานดวงที่สาม 4. พระอรหัตตมัคคญาณ ซึ่งเปรียบเป็นเสมือนเช่นไฟวิเศษสำหรับเผาผลาญกรรมให้สูญสิ้นไปจากขันธสันดานดวงสุดท้ายคือดวงที่สี่ ลำดับนี้เพื่อความสว่างไสวในกรณีแห่งท่านผู้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานจนได้บรรลุพระอริยมรรคญาณแล้ว สามารถที่จะเผาผลาญประหารหักกรรมทั้งหลายให้สูญสิ้นไปจากขันธสันดานได้ดังกล่าวมา จึงจะขอถือโอกาสพรรณนาเรื่องพระอริยมรรคญาณนี้ไปตามลำดับสำหรับให้ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลายได้พิจารณาดูว่าการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเพื่อให้ได้ไฟวิเศษคือพระอริยมรรคญาณแต่ละขั้นนั้นมีการปฏิบัติอย่างไร และเมื่อได้บรรลุพระอริยมรรคญาณอันประเสริฐนั้นแล้ว พระอริยมรรคญาณแต่ละขั้นนั้น สามารถที่จะเผาผลาญกรรมได้อย่างไร กรรมอะไรได้บ้าง ทั้งเมื่อเผาผลาญกรรมให้มอดไหม้ไปตามลำดับแห่งพระอริยมรรคญาณแล้วจักสามารถตัดการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารให้ค่อยๆน้อยลงไปทุกทีได้หรือไม่ หากท่านผู้มีปัญญาทั้งหลายใครจะทราบในปัญหายิ่งใหญ่เหล่านี้ ก็จงอย่ามีใจย่นย่อท้อถอย อย่าเกิดความเบื่อหน่าย โดยให้บังเกิดความระอาใจไปว่า เรื่องวิปัสสนาเรื่องพระอริยมรรคญาณนี้เป็นเรื่องยากเรื่องสูง เป็นเรื่องของท่านผู้มีปัญญาปรารถนาจะพ้นไปจากโลก เป็นเรื่องของท่านที่เบื่อหน่ายต่อโลกทั้งปวงแล้ว แต่ตัวเรานี้สิ ยังมีใจไม่ผ่องแผ้ว คือยังมีกิเลสหนาปัญญาหยาบอยู่ ยังไม่เบื่อโลก ยังอยากจะสนุกอยู่ในโลกต่อไปอีก เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงมิใช่เรื่องของเรา อย่าเข้าใจผิดเขวไปเสียเช่นนี้เลย ไม่ถูกดอก เพราะอันที่จริง ความวิเศษสุดยอดแห่งพระบวรพุทธศาสนาที่เราเคารพบูชากันอยู่ทุกวันนี้ บัณฑิตชนผู้มีปัญญาย่อมพากันกล่าวว่า อยู่ที่พระอริยมรรคญาณ หรืออยู่ที่วิปัสสนาญาณ วิปัสสนากรรมฐานนี้เอง ก็ตัวเราเกิดมาในชาตินี้ โชคดีได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาแล้ว จักทำเป็นคนใจดำไม่ยอมรับรู้ความวิเศษสุดแห่งพระพุทธศาสนาเลยทีเดียวหรือ หากว่าถือตัวมัวแต่อ้างนั่นอ้างนี่ ถึงคราวเป็นผีตายไปแล้วจักเสียใจในภายหลังเป็นยิ่งนัก คืออีกไม่นานตัวเรานี้แหละก็จักต้องล้มตายไปจากโลกนี้แล้ว และเมื่อล้มตายไปแล้วนั้น การที่จะได้มีโอกาสมาเกิดเป็นคนเป็นมนุษย์อย่างในเวลานี้ ก็ไม่แน่นักว่าจักเป็นไปได้ ถึงแม้ว่าจักได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก การที่จักได้มีโอกาสพบพระพุทธศาสนา การที่จักได้ยินได้ฟังเรื่องวิปัสสนา เรื่องพระอริยมรรคญาณดังเช่นนี้เวลานี้ จักปรากฏมีแก่ตัวเราอีกหรือเปล่าก็ไม่แน่ ฉะนั้น การระบัดนี้เป็นโอกาสดีแล้ว จึงควรที่จักตั้งใจสดับเรื่องวิปัสสนาเสียเถิด จะเป็นการดี ถึงแม้จะมีข้อความที่ค่อนข้างจะเข้าใจยาก ซึ่งให้รู้สึกว่าเป็นเรื่องขัดขัดกับปัญญาของตนอยู่บ้างก็ตาม ก็จงอดทนพยายามติดตามศึกษาต่อไปเถิด อย่างไรก็ขอให้นึกว่า เรื่องวิปัสสนา เรื่องพระอริยมรรคญาณนี้ เป็นเรื่องวิเศษสุด ซึ่งปรากฏมีอยู่แต่เฉพาะในพระบวรพุทธศาสนาของเรานี้เท่านั้น ในศาสนาของศาสดาอื่นไม่มี เมื่อได้ปลุกศรัทธาให้เป็นที่เข้าใจกันเช่นนี้แล้ว ต่อจากนี้ไป ก็จักได้ทำหน้าที่นำท่านผู้มีปัญญาทั้งหลาย ให้ท่องเที่ยวไปในเรื่องของวิปัสสนากรรมฐาน และพระอริยมรรคญาณ เพื่อที่จะได้ประสบกับไฟวิเศษ สำหรับเผาผลาญกรรมกันเสียที